สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กัน สัปดาห์นี้ก็เป็นของประจำวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การอ่านนี่ก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ มิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง แล้วก็ถ้าไพ่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนนะคะได้ยินมาเนี่ยนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ อ่าทีนี้มาดูว่าสัปดาห์นี้ไพ่เขาจะมีอะไรบอกเราบ้างหนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ ใบที่หนึ่ง พระอาทิตย์ พระอังคาร พระพฤหัสบดี ใบที่สอง พระจันทร์ พระพุธใบที่สาม พระอาทิตย์ กับพระเกตุทีนี้เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ การงานเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์การเดินทาง ติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้รวมถึงบนโลกสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วบางคนเนี่ยจะมีเกณฑ์เดินทางไปกับผู้ใหญ่ในเรื่องของการงาน แล้วก็อาทิตย์นี้คุณจะได้รับความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเอง แล้วถ้าใครทำธุรกิจที่มีการติดต่อลูกค้าเนี่ยนะ อาทิตย์นี้ลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการเยอะ หรือบางคนน่ะจะได้รับข่าวดีด้วย และบางคนเนี่ยจะได้เจอกัลยาณมิตร ทีเนี้ยกัลยาณมิตรเนี่ย อันนี้ก็ต้องคอยสังเกตให้ดีๆด้วยนะคะ ว่ามาในรูปแบบไหน เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเนี่ยก็มาในรูปแบบนี้ก็เยอะเหมือนกัน บางคนเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ ไปขอโชคลาภ อันเนี้ยของแต่ละคนนะต้องดูนะว่าเป็น เอ่อ ขอโชคลาภในเรื่องอะไร ทีนี้เรื่องการเงินบ้าง การเงินเนี่ยอาทิตย์นี้ก็จะมีเงินเข้ามาให้ใช้สอยกัน แต่บางคนก็จะได้จากการติดต่อสื่อสารของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับการเงิน อาจจะเป็นเรื่องธุรกิจ หรือบางคนอาจจะก็ได้นะ ไปทวงเงินเพื่อนหรือเปล่า แล้วแต่ละคนนะมันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะว่าเป็นเรื่องอะไร ทีนี้บางคนอาจจะได้จากการที่คณะจากสื่อออนไลน์เองอะ อย่างคนค้าขายบนสื่อออนไลน์เนี่ย อาจจะมีเงินเข้ามาเยอะด้วยช่วงนี้ ทีนี้ก็มองว่าบางคนอะจะมีโชคลาภไม่คาดคิดเกิดขึ้น อันนี้โชคลาภไม่คาดคิดเนี่ยให้มองว่าโชคลาภอะอย่าเพิ่งไปเพ่งเล็งว่าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคซะทีเดียว บางคนอาจจะเป็นเงินสดก็ได้ บางคนอาจจะเป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้นะ อันนี้ก็ฝากไว้ ส่วนความรักนะคนที่มีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันเนี่ย มองว่าอาทิตย์นี้คุณมีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวสถานที่ติดน้ำ ไปทานข้าว ไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน ส่วนคนโสดอ่ะ อาทิตย์นี้คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นที่ต้องตาของคนทั่วไป จะทำให้คุณเนี่ย มีได้เจอจากการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร หรือเพื่อนผู้ใหญ่แนะนำให้กับตัวคุณนะคะ บางคนเนี่ยจะเจอชาวต่างชาติ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็มองว่าอาจจะมีว่าเครียดวิตกกังวล แล้วก็เรื่องของสายตา ความดัน หัวใจ แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เกิดจากความซุ่มซ่ามของเราอ่ะ บางทีเราเดินไปอาจจะไปชนหัวเราอาจจะไปชน เอ่อ ที่นะ อย่างบางทีก็บางที่กระจกมันใสใช่ไหม อาจจะไปเดินชนกระจกเองก็ได้ หรือบางคนเดินไปอ่ะ บางทีแบบถ้าไม่ดูพื้นอ่ะมันสูงต่ำอ่ะ เราเหยียบพลาดอ่ะ ข้อเท้ามันอาจจะพลิกก็ได้ ต้องระวัง หรือบางคนอาจจะถูกของมี เอ่อ ของมีคมบาดก็ได้นะคะ หรือคนที่เลี้ยงเนี่ย สัตว์เลี้ยงอ่ะ บางทีเราจะโดนก็ได้นะ เล็บของเขาข่วนเราเนี่ย อันเนี้ยก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทีเนี้ยตามหน้าไพ่สัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ขอบคุณนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย รักตัวเองกันเยอะๆ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีนี้เราจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว สุขภาพเนี่ย ตั้งเป้าหมายไว้เลยค่ะ แล้วพอสิ้นปีคุณก็ดูว่า เป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ยสำเร็จไหม ถ้าสำเร็จเนี่ยก็ถือว่า อืม เป็นคนที่เก่งกันนะ สามารถชนะใจตัวเองได้ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุข ประสบความสำเร็จ ในทุกสิ่งที่คุณต้องการกันนะคะ ขอบคุณค่ะ